VoicewhY Channel นิยายวายเรื่องนี้ดัดแปลงมาจากนิยายรักวัยรุ่นเรื่อง Bitter Taste แผนรักร้ายผู้ชายรสขม ผลงานอีกหนึ่งนามปากกา โดยทางเราไม่มีเจตนาเหยียดหยาม ลบหลู่ ดูถูก หรือดูหมิ่น อาชีพใดก็ตามที่ปรากฏในเนื้อเรื่อง นิยายทุกเรื่องเกิดจากจินตนาการของผู้แต่ง บุคคลและเหตุการณ์ในเรื่องเป็นเพียงการสมมุติ อาจมีเนื้อหา คำพูด การกระทำของตัวละครที่ไม่เหมาะสม ผู้ฟังที่อายุน้อยกว่า 18 ปี ต้องพิจารณาถึงความถูกผิด โดยเราหวังเป็นอย่างมากว่าทุกคนจะฟังเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นนะคะ
นิยายวายเรื่อง แผนร้ายไอ้พี่ชายตัวดี บทนำ หากรักแล้วไม่เจ็บ ผมก็อยากลองรักดูอีกสักครั้ง แต่ทำไมความรักของผมถึงได้เกิดกับคนเดิมๆกันนะ ผมไม่คิดว่าการแอบรักเป็นเรื่องที่น่ายินดีสักเท่าไหร่ หากเขาคนนั้นมองเห็นความรักที่เรามีให้เป็นเพียงเศษฝุ่นที่คิดจะเหยียบย่ำมันเมื่อไหร่ก็ได้โดยที่ตัวเขาก็ไม่ได้รู้สึกผิด หากความรักของเรามีค่ากับเขาเพียงแค่นั้น การแอบรักถือเป็นการทรมานหัวใจตัวเองทางอ้อมอยู่ดี ผมเขียนความคิดเห็นลงบนกระดาษ หลังจากนั่งฟังอาจารย์ประจำภาควิชาจิตวิทยาบ่นมาเกือบจะ2 ชั่วโมง ว่าด้วยเรื่องจิตวิทยากับการแอบรักของวัยรุ่นในปัจจุบัน ฮ่า นี่ผมลงเรียนวิชานี้เพื่อประชดตัวเองหรือยังไงกันนะ มึงจะจ้องกระดาษแผ่นนั้นอีกนานไหม ไอ้พายเพื่อนสนิทของผมบ่นขึ้น เมื่อมันตะโกนเรียกผมตั้งหลายครั้ง แต่ผมก็ไม่ยอมปล่อยมือจากเศษกระดาษเขียนความคิดเห็นบ้าๆนี้สักที โทษทีวะ กูมัวคิดอะไรเพลินไปหน่อย ผมยื่นกระดาษแผ่นนั้นให้ก่อนจะเก็บข้าวของบนโต๊ะเลคเชอร์ลงกระเป๋า หลังทานมื้อเที่ยงพวกเราไปเที่ยวกันต่อไหม พายถามหลังเดินกลับจากเอากระดาษแสดงความคิดเห็นนั่นไปส่งอาจารย์เป็นที่เรียบร้อย จริงสิ วันนี้กูต้องไปซื้อของมาทำรายงานที่ค้างส่งพอดีว่ะ เอาเป็นว่าไปด้วยกันเลย แต่ตอนนี้ไปทานข้าวก่อนเถอะ เรื่องอื่นเอาไว้ทีหลัง ผมลูบท้องตัวเองจนไอ้พายทำหน้าเบื่อเข้าให้ ทุกทีเลยนะมึง อะไรอะไรก็จะกินอย่างเดียว เดี๋ยวก็กลับไปอ้วนเหมือนแต่ก่อนหรอก มันเอ็ดผม ก็กูไม่ได้ทานข้าวเช้ามานี่หว่า ผมตีหน้าเศร้ากลับ ใช่ เมื่อก่อนผมเป็นเด็กตัวกลม ไม่สิ ต้องเรียกว่าอ้วนมาก ไอ้พายมันถึงได้เก็บเอาเรื่องนี้มาล้อผมอยู่บ่อยๆ ว่าแต่เมื่อกี้มึงคงไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นอีกใช่ไหม จู่ๆคนข้างตัวก็เปลี่ยนเรื่องจนผมพูดไม่ออก กูว่าถ้าเรียนแล้วมึงไม่สบายใจ เราไปถอนวิชานี้กันเถอะวะ ยังเหลือเวลาอีก3 วันก่อนระบบจะปิดนะเว้ย การที่ผมไม่ตอบอะไรทำไอ้พายซึมลงทันที ไม่เป็นไร เดี๋ยวอาจารย์ก็เปลี่ยนหัวข้อสอนแล้ว คิดมากไปได้ ผมตอบพลางก้มหน้าเดิน คิดว่ากูดูมึงไม่ออกเหรอ เราคบกันมากี่ปีแล้ว โอ๊ย นี่กูเป็นคนทำให้มึงลำบากใจใช่ไหมเนี่ย ที่ดันอุตริอยากเรียนวิชานี้แล้วลากมึงมาเรียนเป็นเพื่อนน่ะ จะบ่นอีกนานไหมครับ กูบอกแล้วไงว่าเรียนได้ก็คือเรียนได้ พูดอย่างกับถ้ากูนั่งเรียนแล้วจะช็อกตายคาโต๊ะอย่างนั้นแหละ แต่กูไม่สบายใจนี่หว่า คิดแทนกูอยู่เหรอมึงอะ เปล่าซะหน่อยก็หน้ามึงมันฟ้องขนาดนั้นอะ รู้ดีเหรอวะ ผมเถียง กูพูดจริงนะไอซีน กูกลัวทำมึงลำบากใจ แต่จะว่าไปมันก็หลายปีแล้วนะเว้ย ไม่คิดจะลืมบ้างเลยเหรอวะ พายหันมาถามผมอีก กูไม่ได้เป็นอะไร แค่พอมีเรื่องมาสะกิดมันเข้าหน่อย ก็ต้องนึกถึงบ้างเป็นธรรมดา แต่ความจริงกูก็ลืมเรื่องนั้นไปนานแล้ว ผมฉีกยิ้ม แต่เพื่อนตัวดีกลับทำหน้าเอือมระอาเอาซะได้ เพราะอะไรนะหรอ ก็เพราะว่าผมตอบมันแบบนี้มาเป็นครั้งที่100ได้แล้วมั้ง แล้วทำไมมึงถึงยังไม่มีแฟนกับเขาสักทีล่ะ มึงก็ออกจะหน้าตาดีขนาดนี้ ความสามารถก็เยอะ การเรียนก็ perfect ถึงมึงจะไม่ขนาดเป็นถึงเดือนมหาลัย แต่มึงก็เป็นถึงเดือนสาขาของเราเชียวนะเว้ย แถมยังเคยสวมชุดบุหรี่ตอนเดินรณรงค์ยาเสพติดของมหาลัยอีกต่างหาก นั่นมันน่าดีใจตรงไหนวะ ผมสลดกับการเปรียบเทียบนี้ของมันเลยจริงๆ ก็ต้องดีใจสิ กูน่ะอยากเข้าร่วมขบวนเป็นบ้า สุดท้ายก็เป็นได้แค่คนคอยเสิร์ฟน้ำให้พวกมึงก็เท่านั้นอ่ะ ไอ้พายทำหน้าผิดหวัง ผมมองคนข้างๆแล้วก็อดขำไม่ได้ วันๆมันก็เอาแต่พูดว่าผมหน้าตาดีอย่างโน้นอย่างนี้ ส่วนตัวเองก็ขี้เหร่ซะเต็มประดา ซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่เลย เพราะไอ้พายน่ะมันเป็นผู้ชายที่มีผิวสีน้ำผึ้ง บ่งบอกถึงการเป็นคนรักสุขภาพโดยไม่ต้องเสียเวลาไปนอนอาบแดด ความสูงที่โดดเด่นกว่า 182 เซน ทำเอาผมที่สูงแค่ 175 ดูเตี้ยไปเลย เมื่อมีมันมาเดินอยู่ข้างๆ ผมทรงทูบล็อกยาวที่พอบวกกับดวงตากลมโตและรอยยิ้มที่มักจะฉีกกว้างอยู่เสมอ ยิ่งทำให้ไอ้พายมันมีเสน่ห์ในแบบของตัวเองมากกว่าผมเสียอีก ที่ขำเนี่ยมึงกำลังนึกภาพกูตอนนั้นอยู่ละสิ ไม่เอาแล้ว หยุดพูดเรื่องนี้กันเถอะวะ ยิ่งพูดกูก็ยิ่งเศร้าและดูไม่มีเสน่ห์เอาซะเลย มันทำหน้ามู่ ก็มันน่าขำนี่หว่า ไอ้พายเอ้ย มึงน่ะเป็นตัวตลกที่แม่งหล่อนะเว้ย เชื่อใจตัวเองหน่อยสิวะ พอพอ หยุดพูดถึงมันสักที มึงช่วยทำเป็นว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นจะได้ไหมวะ เอ้า ถึงโต๊ะตัวประจำของเราแล้ว พายว่าเมื่อพวกเราเดินมาถึงโต๊ะตัวประจำภายในโรงอาหารของคณะบริหารที่พวกเราเรียนอยู่ ซึ่งวันนี้รู้สึกว่ามีผู้คนหนาตาเป็นพิเศษ โชคดีที่โต๊ะตัวนี้ยังไม่มีใครจับจอง เพราะถ้าเป็นแบบนั้นพวกเราก็คงต้องหากันใหม่ ซึ่งห่างไกลจากพัดลม บ่อเกิดความสุขตอนทานข้าวออกไปทุกทีแน่ๆ มึงเอาเหมือนเดิมไหม กูจะไปซื้อให้ ส่วนมึงก็ไปซื้อน้ำให้กู เออ เอาแบบเดิมนั่นแหละ ผมบอกก่อนจะเดินไปซื้อน้ำที่ร้านตรงหัวมุมของโรงอาหาร สตรอเบอรี่กับแอปเปิ้ลปั่น2แก้วครับ ผมบอกแม่ค้าพลางยืนรออยู่หน้าร้านได้สักพัก ก่อนจะมีเสียงหนึ่งดังขึ้น พร้อมกับมือที่แตะไหล่เบาๆ 2-3 ที พี่คะ พี่คะ มีคนฝากไอ้นี่มาให้พี่นะคะ รุ่นน้องผู้หญิงปีหนึ่งที่แขวนป้ายชื่อของคณะสถาปัตย์ยื่นกระดาษโน้ตเล็กๆมาตรงหน้าผม ใครเหรอครับ เป็นพี่ผู้ชายคนหนึ่งนะคะ แล้วเขาชื่ออะไรเหรอครับ คือหนูไม่รู้เหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าพี่รับไว้ก่อนนะคะ ผมมองรุ่นน้องคนนี้สลับกับกระดาษโน้ตที่พับมาแบบลวกๆสักพัก ก่อนจะตัดสินใจรับมันมาอย่างช่วยไม่ได้ เพราะตอนนี้ผู้คนหน้าร้านเริ่มจะทำสายตาอยากรู้อยากเห็นซะแล้วสิ หลังจากเอื้อมมือไปรับกระดาษแผ่นนี้มา รุ่นน้องคนนี้ก็ฉีกยิ้มให้กับผม และเดินกลับไปยังโต๊ะที่มีผู้ชายตัวบึกนั่งเรียงรายกันอยู่ แถมผู้ชายกลุ่มนี้ยังส่งยิ้มมาให้ชนิดที่ว่าความหวานของน้ำตาลยังต้องยอมแพ้อะคิดดู ให้ตายเถอะ ถ้าเป็นหนึ่งในนั้นผมจะทำยังไงดีล่ะ น่ากลัวชะมัดเลย ผมรับแก้วน้ำสตรอเบอรี่กับแอปเปิ้ลปั่นจากแม่ค้า พลันเดินกลับมายังโต๊ะที่มีไอ้พายนั่งรออยู่ แหมแหมแหมน้องซีนเนี่ยเสน่ห์แรงไม่เบาเลยนะเว้ย ครั้งนี้คณะอะไรวะ พายแซวด้วยความหมั่นไส้ สถาปัตย์มั้ง ช่างเหอะกูไม่ได้สนใจอยู่แล้ว ผมนั่งลงพร้อมวางกระดาษโน้ตลงบนโต๊ะอย่างไม่ใส่ใจ ก่อนจะหันมาจัดการผัดพริกแกงทะเลตรงหน้าทันที งั้นกูขออ่านหน่อยนะ อยากรู้ว่า ไอ้พายหยิบกระดาษแผ่นนั้นไปแกะอ่านข้อความข้างใน มาเจอกันหน่อยสิ กูจะรอมึงที่หน้าภาควิชาตอน 4 โมงเย็น จาก GN คนอ่านขมวดคิ้ว เมื่อในจดหมายไม่ได้บอกให้รู้ว่าใครเป็นคนเขียนมา จนต้องลำบากผมอีกตามเคย ใครวะ ดูเขียนมาดิ จะจีบเขาทั้งที ไม่มีความโรแมนติกเอาซะเลย แถมลงท้ายมาแค่ GN ใครมันจะไปรู้จัก ใช่ไหม ผมตอบยังไม่ใส่ใจ มึงไม่รู้จริงเหรอไอซีน ไม่อะ ไม่สงสัยใครในคณะสถาปัตย์เหรอวะ ไม่ ช่วยสนใจกูหน่อยเหอะ ไอหมอเนี่ยมันอาจจะเป็นคนทำให้มึงไม่ต้องโสดอีกต่อไปก็ได้นะเว้ย ไอพายเอ็ดมา มึงอยากให้กูมีแฟนไปทำไม ในเมื่อมึงที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ยังไม่มีใครกับเขาเลยสักคน ผมจึงเหน็บกลับไป ว่ากูอีกแล้วนะ กูก็แค่อยากให้มึงมีใครเผื่อจะได้ลืมเรื่องนั้นบ้าง นี่กูหวังดีกับมึงอยู่นะเว้ย รู้ตัวไหมวะ มันทำหน้างอน มึงอย่าคิดมากแทนกูดิ บอกว่าลืมก็คือลืม โอเค ไม่วะ ไม่โอ ตกลงเย็นนี้มึงจะไปรอเขาไหม รอใครวะ เอาไอ้นี่ ก็จะใครซะอีก ก็คนที่เขียนจดหมายนี้ให้มึงนะสิ ช่วยสนใจสักนิดเถอะไอ้ซีน ไอ้พายยื่นจดหมายนั้นมาตรงหน้าพร้อมกับสวดมาเป็นชุด ไม่ว่ะ วันนี้กูจะรีบกลับบ้านไปเคลียร์งานของชมรม เอ้า แล้วที่เราตกลงกันว่าจะไปซื้อของด้วยกันล่ะ โทษทีว่ะ วันนี้กูขอติดมึงไว้ก่อนก็แล้วกัน พอดีเพิ่งนึกขึ้นได้น่ะ ไปก่อนนะ บาย ผมทานเสร็จภายในเวลาไม่ถึง10 นาที ก่อนจะเก็บข้าวของที่วางบนโต๊ะและลุกเดินออกมา มึงจะไปไหน กูยังไม่ได้ทานสักคำเลยไอ้ซีน ไอ้พายโวยวายไล่หลังมา มึงมัวแต่พูดเรื่องไร้สาระนี่หว่า พอดีวันนี้กูรีบว่ะ ไปก่อนนะ กินข้าวให้อร่อยนะครับ คุณน้องพาย อ๋อ แล้วอย่าลืม เก็บจานให้คุณพี่ด้วยนะ วันนี้คุณพี่ขอฝากอีกวันหนึ่ง ผมฉีกยิ้มสมน้ำหน้า จนไอ้พายที่หน้ามู่อยู่แล้ว ยิ่งจ้องมาอย่างเอาเรื่อง ก่อนมันจะตะโกนประโยคที่มักจะใช้เสมอ เมื่อเอาชนะผมไม่ได้ออกมา จำไว้เลยนะเว้ยไอ้ห่าซีน ผมโบกมือให้มัน ก่อนจะทิ้งไอ้จอมจ้อ นั่งทานข้าวอยู่คนเดียวต่อไป เฮ้อ คุยกับมึงนี่เหนื่อยเป็นบ้าเลยว่ะ ผมนั่งแท็กซี่ที่เพิ่งจะโบกได้หลังจากที่ยืนรอนานกว่า10 นาที ลุงวัย50ตอนปลายเป็นผู้เคลื่อนตัวรถเดินทางไปตามท้องถนนที่รถราต่างวิ่งกันขวักไขว่ ช่างเป็นภาพที่ชวนปวดหัวเสียจริง การไม่มีไอ้พายอยู่ข้างๆแบบนี้ ผมสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ไม่ใช่เพราะผมเป็นคนที่ชอบสวมหน้ากากเข้าหาเพื่อนหรอกนะ แต่เป็นเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ผมอยู่กับมัน ผมต้องแสร้งทำเป็นว่าลืมเรื่องราวทั้งหมดที่เคยผ่านมา ทั้งที่ความจริงแล้ว แม้เรื่องนั้นมันจะผ่านมานานกว่า5 ปี แต่ผมก็ไม่เคยลืมมันได้เลย ผมไม่สามารถลืมคนที่ทำเรื่องแสนดีให้ผมมีความสุข มีเสียงหัวเราะ และมีรอยยิ้มได้ ในเมื่อคนคนนั้นก็เป็นคนเดียวกันกับที่เคยทำเรื่องที่ผมลืมไม่ลงไว้เช่นเดียวกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้กิ่งแวะมาเปิดเรื่องใหม่ และก็ต้องขออภัยที่หายไปหลายวันนะคะ เนื่องจากต้องแก้ไขต้นฉบับเพื่อให้ง่ายในการอ่านค่ะ ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วนะคะ ว่านิยายเรื่องนี้เป็นนิยายที่ดัดแปลงมาจากนิยายรักวัยรุ่น ชื่อเรื่อง Bitter Taste แผนรักร้ายผู้ชายรสขมนะคะ โดยตัวนิยายเนี่ยจะเป็นนิยายแนว Feel Good นะคะ อาจจะมีเนื้อหาที่เบากว่า2เรื่องที่กิ่งได้อ่านไปมากมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอย่างมากเรื่องนี้ก็มีแค่คิดซีนเท่านั้นนะคะ ส่วนใครที่อยากจะอุดหนุนอีบุ๊กขอบอกไว้ก่อนค่ะว่าเรื่องนี้ไม่มีอีบุ๊กในแบบฉบับนิยายวายนะคะ แต่มีในฉบับของนิยายรักวัยรุ่นที่เป็นแบบหญิงชายนะคะ ซึ่งกิ่งจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันเนาะ และก็ตามเดิมค่ะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดตอนหน้า หรือว่าพลาดเรื่องอื่นๆนะคะ และหากใครอยากจะให้กำลังใจกันหรือมีอะไรให้ทางเราปรับปรุง สามารถแนะนำกันเข้ามาได้ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ กิ่งอ่านทุกเม้นต์แล้วเจอกันตอนหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ